สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องไบร์ทโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อมากๆเลย
โอ้ขอบคุณครับ
น้องไบร์ทรู้ไหมครับว่าแฟนคลับน้องไบร์ทมารอน้องไบร์ทเนี่ยตี 5
อืมตี 5เหรอ
ใช่ไหมครับ บ้านอยู่แถวนี้ <laughs> ใช่ไหมฮะใช่ไหมครับผมโอ้โห
โอ้ ขอบคุณครับ
แม่ แม่โอ้โหสุดยอดจริงๆแฟนคลับน้องไบร์ทนี่เอง
ครับ
เขาแอบกระซิบบอกผมว่านี่แหละค่าตัววันนี้
อ่า <laughs> ค่าตัววันนี้
โอ้โห ระวังนะครับคุณการ์ตูนจะแฮปตลอดเวลานะฮะของผมโดนมาแล้วนะครับผมอ่ะอะไรครับผมมาถามคำถามดีกว่าไหนๆน้องไบร์ทมางานนี้ทั้งทีเป็นงานแรลลี่ของน้องหมานะครับปกติน้องไบร์ทมีสัตว์เลี้ยงไหมครับผม
ครับ ก็มีอยู่ที่ใต้ครับผม
น้องไบร์ทเป็นคนใต้
ติดน้ำท่วม
เป็นคนใต้เหรอตัวขาวเป็นคนใต้
<laughs> ใช่
ใช่ไหมครับผม ใต้ไหน ใต้เชียงใหม่ อ๋อไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่นครศรีธรรมราชครับ
อ๋อจังหวัดเดียวกับผมเลยแหล่งใต้ได้แหละกันนั้น
เอาจริงเหรอ โอ้ ร้อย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 
ไอ้ยะ เห็นไหมเขาบอกว่าคนคอนนี่หน้าตาดี
มั่นเลย
มาแล้วซับไตเติลขอซับไตเติลข้างล่างด้วยนะฮะ <laughs> ไบรท์กับไว้นะครับผม
อ๋อ
นะฮะแน่โอ้โห
ครับ
หล่อเว้ย <laughs> นะฮะ ใช่ครับผมอ่ะนะฮะน้องไบรท์เลี้ยงหมาด้วยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้ว่ยนะครับผมนะฮะและมีคำถามอีกครับผมและอย่างนี้น้องไบรท์เคยพาน้องหมาอย่างนี้นะฮะมาเที่ยวแรลลี่อย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช ไม่เคยเลยครับผม
ไม่เคยเลยใช่ไหมฮะ
โอ้แต่คือเอาถ้าเอามาจากใต้ยังเอามาไม่ได้เลย <laughs> ใช่แต่ว่าถ้าเอามาได้นี่ผมว่าอยากมาเหมือนกันใช่ครับ
โอ้โหใช่ไหมครับ ก็จะพามาใช่ไหมครับผมโอ้ไม่เป็นไรครับปีหน้ามาใหม่ใช่ไหมฮะแฟนคลับจะมาอีกไหม
ได้ได้ครับ
ถูกต้องแล้ว
อืม
น้องไบรท์แอบซิบผมว่าขอ2 เท่า
<laughs>
ใช่ไหมครับผมเพราะว่าโอกาสดีอย่างนี้นะครับไม่ได้จัดกันบ่อยๆนะฮะยังไงก็เชิญชวนทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ครับ ได้ครับ
ใช่ไหมครับผมและเห็นกิจกรรมอย่างนี้นะครับพาสัตว์เลี้ยงมาท่องเที่ยวอย่างนี้ครับมีความรู้สึกยังไงไหมครับน้องไบร์ท
ก็ ผมว่า ทุกคนที่มาที่นี่คุ้มแล้วฮะโอ้โห
โอ้โห
เพราะว่าได้พาสัตว์เลี้ยงที่รักของเรามาเที่ยว
คุ้มนี่คือกินฟรี ไม่ใช่
อะไร
<laughs> ใช่ไหมครับได้พาสัตว์เลี้ยงมาเที่ยว
<laughs> คือเหมือนพาคนรักมาเที่ยวที่เขาใหญ่อะไรประมาณนี้โอ้โหแบบว่าฟินมากเพราะว่าทั้งสัตว์ก็มีความสุข
ครับผม ครับผม
ทั้งหมาของเราก็มีความสุขแล้วก็คนเลี้ยงเราก็มีความสุขที่ได้อยู่กับ
ถูกต้องแล้ว
คนที่รัก
ใช่ครับเพราะน้องหมาก็เหมือนเป็น
ใช่
family นะด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เราพามาเที่ยวด้วยนะครับผมก็เรียกว่ารักครอบครัวเราเท่าๆกัน
ครับผม
ใช่ไหมครับอ่ะแฟนคลับ ใช่ครับผมน้องไบรท์ขอฝากผลงานเลยนะฮะ
ครับผมก็เดี๋ยวปลายปีนี้นะครับผมก็จะมีคอนเสิร์ตนะไบเนส เกลียนมันฮา เนี่ย22 ธันวานี้นะครับผมใครสนใจอยากไปดูไบร์ทร้องเพลงอีกก็ตามกันไปได้นะครับแล้วก็ต้นปีก็ตอนนี้ก็จะมีถ่ายละครบ่วงมารอยู่นะครับผมทางช่อง True 10
ครับผม เย็บได้ไหมครับเรื่องอะไรฮะ
บ่วงมารฮะ
บ่วงมารโอ้โห
อืม มาร
ถูกต้องบ่วง มารฮะ
ครับผมเป็นแบบทางช่อง
ครับผม
True 10 ฮะก็จะ on air ประมาณต้นปีนี้
ครับผม ใช่แล้วครับ
แล้วก็ เพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical
โอ้โห
ใครชื่นชอบบทเพลงสุนทราภรณ์นะครับเรามีละครเวที นะตอนนี้ก็กำลังซ้อมๆกันอยู่นะครับผมก็เปิดจองแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมก็มาดูกันเยอะๆนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอน
ครับผม ถูกต้อง
แสดงวันที่ 25 มกรานี้จนถึง 23 กุมภาพันธ์ครับ
โอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อยนะครับนี่นะฮะ ผมล่ะจะพาแม่ไปแน่นอนพรหมลิขิตบันดาลชักพา
อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้
ซ้อมไปเลยซ้อมไปเลยซ้อมไปเลยนะครับผมนะฮะแล้วเราต่อไปนะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณศักดิ์ชัยภัทรปรีชากุลนะครับผมกรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับ
NGC Management and Development จำกัดขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับน้อง Bright ด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญครับท่านขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ ท่านคนนี้นะครับ ทำให้เรามีงานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะฮะ ท่านคนนี้แหละครับผมทำให้เรามีงานดีๆเกิดขึ้นนะครับทำให้น้อง Bright มาเจอทุกคนที่นี่เลยนะครับ ครับผมถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับท่านขอขอบคุณคุณ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอขอบคุณเลยนะครับผมคุณศักดิ์ชัยภัทรปรีชากุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท NGC Management and Develop จำกัดขึ้นมอบของที่ระลึกนะครับเอาละครับขอบคุณน้อง
ค่ะแล้วก็
Bright ด้วยไว้เลย
ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง Bright ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาล่ะ
น้อง Bright ไปแล้วเจอน้องไว
เหลือแต่น้อง ไว้
ไม่เอา
<laughs> โหไล่เลยทีนี้
โหไล่กันเลยนะฮะ
นะคะ